อ่าตรงนี้เต็มที่เลยตรงนี้ พอหลวงตา ไอ้เกินเกินไตเติ้ลให้แล้ว
คือ ที่หลวงตาพูดมาเนี่ยนะผมว่า คือ ตอนที่เราฝึกใหม่ๆอ่ะมันไม่ใช่แบบนี้หรอก จะบอกว่ามันมัน มันแบบซ้ายขวาหลงทางตลอด คือหลวงตาพูดในในประเด็นของสมาธิที่ควรจะทำให้ถูกต้อง ถูกต้องคือหมายถึงว่า มันเหมือนกับว่าฝึกตัวสมาธิเนี่ยมันมีตัววิปัสสนามีตัวสติ ที่หลวงตาพูดตั้งแต่แรกแล้วไอ้ตัวรู้เนี่ยที่มันควงคู่กับสิ่งที่ถูกรู้อารมณ์แล้วประคองไปด้วยกัน ถ้าไปจับเมื่อไหร่มันก็ เกิดเรื่องใช่ไหมก็เข้าไปฝังก็แช่ ท่านพูดคือเป็นแนวกึ่งวิปัสสนาไปเลยว่าเมื่อไหร่ที่มันคู่อย่างเงี้ย ไปด้วยกันไม่ว่าจะเป็นอสุภะเองก็ตาม หรือว่าตัวลมหายใจเข้าออกพุทโธหรือว่าพุทธรูปที่ย่อขยาย แล้วมันมีผู้รู้ที่รู้อยู่แล้วรู้ไปด้วยกัน มันก็รู้ไปด้วยกันตัวนี้มันเป็นสติ ที่ประคอง แล้วก็ไปรู้เมื่อมันหลงไปอย่างอื่นก็รู้ทันตัวนี้มันเป็นกึ่งวิปัสสนาไปแล้ว เพราะใช้ใช้ตัวมันเหมือนกับแบบ ทำไปด้วยกันที่หลวงตาสอนนะเนี่ยนะผมรู้สึกอย่างนั้นว่า มันมันก็โอกาสพลาดมันก็เลยน้อยมันเลยได้ทั้งตัวที่รู้ทันจิตที่คิดปรุงแต่งและตัวที่เข้าไปจับด้วยก็คือไม่หลงไป ไปตามความคิดปรุงแต่งแล้วก็ไม่เพ่งเข้าไปจับ ซึ่งอันนี้ถ้าทำได้อย่างเงี้ยถูกต้องแล้วก็ไปอย่างนี้ตลอด ก็คือคือมันจะได้เป็นตัวสัมมาสมาธิที่แท้จริง ซึ่งตรงเนี้ยที่หลวงตาพูดว่าแล้วแต่บุญบารมีถ้าคนไหนแบบไม่เคยมีฌานหรือบารมีมาก่อน ตัวนั้นเขาก็ ถ้ารู้ทันไม่ยึดมั่นถือมั่นมันก็ลงใจไปเลยก็เป็นใจไปเลย อันนี้เขาก็เป็นสายจะพูดว่าเป็นสุขาวิปัสสโกก็อาจจะได้ แต่บางคนเนี่ยถึงจุดหนึ่งที่บอกหลวงตาบอกมันอาจจะไป รวมพึบแล้วลงภวังค์แล้วก็สว่างพรึบขึ้นมาเลยอันนี้ก็เป็นของเก่าเขาที่เขารวมเขาจะเรียกว่าเป็นอารมณ์ฌานเป็นอัปปนาสมาธิเป็นอะไรซึ่งตรงนี้ก็ ละปิติไอ้วิตกวิจารซึ่งไอ้ตรงที่ทำไปที่หลวงตาอธิบายแล้วก็โอเคผมว่าไอ้ตรงนี้ถ้าทำได้แบบนี้ คือคือเป็นทางที่ถูกต้องที่สุดจะไม่ค่อยเกิดเรื่องแต่ที่เราทำมาตลอดเนี่ยส่วนใหญ่มัน
ไปบอกเขาที่ที่เราผิดผิดอะอุบเอาไว้อุบเอาไว้ ไอ้ที่ตามผิดมาเยอะไม่ต้องบอกเขา
ใช่ใช่เพราะแต่หลวงตาพูดอันนี้มันเคลียร์แบบ เป็นเส้นทางสัมมาสมาธิที่ดีอ่ะหมายถึงว่าเป็น คือถ้าคุณรวมมันก็เกิดตัวอภิญญามาเลยเป็น ว่าถ้ามันจะได้ออกมาเจริญอสุภกรรมฐานจนชัดเจนอ่ะภาพชัดเลยมันก็เป็นกสิณชนิดหนึ่งเหมือนกัน พอภาพชัดเนี่ยพอมันจิตถ้าเกิดรวมมันก็จะได้ตัวทั้งอภิญญาทั้งอะไรมาแต่ถ้าเกิดไม่ได้ตัวนี้ก็เช่นกายระเบิดที่ที่ถามหลวงตาแล้วพอระเบิดปุ๊บมันก็กลายเป็นความไม่มีแล้วก็จิตลอยเด่นแล้วก็เกิดในความไม่มีไปเลยก็เป็นใจลงใจไปเลยมันก็จะเป็นสองอันถ้าแบบนี้ก็ปลอดภัยแล้วก็ คือคือค่อนข้างจะดีและไม่มีปัญหาอะไรเลยถ้าทำได้อย่างเงี้ย
แสดงว่าถ้ามันเป็นฌานอย่างเดียวที่เป็นสมาธิที่หลวงตาอธิบายเป็นขั้นๆอันเนี้ยก็คือถูกต้องแต่ว่ามันยังเหลือตัวหนึ่งคือตัวผู้รู้ที่อยู่ในอารมณ์ของสมาธินั้นๆในแต่ละขั้นด้วยแต่ในขณะที่ถ้าเป็นอันที่เราเดินตัว สติกับวิปัสสนาคู่กันไปด้วยกับสมถะอันนี้มันจะได้ทั้งตัวกำลังของสมาธิแล้วก็ปล่อยวางผู้รู้ที่มันรู้ตรงนั้นซึ่งอันนี้มันมันลัดสั้นมากกว่าใช่ไหมใช่ไหมคะ
ใช่ถ้าเกิดว่าเขาเขาเข้าใจแล้วก็ เดินไปรู้ทันความคิดรู้ทันไอ้ตัวเพ่งแล้วก็ไม่ยึดมั่นถือมั่นทุกอย่างเขาก็เดินไปเรื่อยๆผู้รู้เนี่ยเขารู้ พอถึงจุดหนึ่งมันเป็นสัมมาสมาธิแบบเดียวกันนะผมรู้สึกอย่างนั้นแล้วตัวสัมมาสมาธิก็เลยเห็นผู้รู้นี่ออกมาจากความไม่มีอีกทีก็ออกมาจากใจของเราก็เลยไปเห็นตัวสุดท้ายที่หลวงตาจะบอกว่าเห็นมันออกมาจากความไม่มี ตรงนี้มันเป็นจากสัมมาสมาธิเราทำมานั่นแหละ มันก็เลยจะเข้าใจได้สองประเด็นทั้ง ตัวทั้ง ที่ได้ทั้งตัวจิตฌานด้วย และได้ตัวตัวสมาธิที่จะลงใจด้วยได้ทั้งสองตัวเลย ผมรู้สึกว่ามันก็ดีหมายถึงว่าตรงไปเลยแล้วก็ได้ประโยชน์ทั้งสองฝั่ง
อ่าซักซักซักเต็มที่เลยตอนเนี้ย
ค่ะกล่าวขอโอกาสหลวงตาค่ะก็คือว่าจากที่ฟังหลวงตาเมตตาอธิบายมาแสดงว่ามันไม่ใช่ผู้ปฏิบัติเองเป็นผู้เลือกว่าเราจะเดินสายสุขาวิปัสสโกหรือเดินสายฌานแต่มันเกิดจากสัมมาทิฏฐิตั้งแต่ต้นที่อยู่กับเครื่องล่อไม่ว่าจะเป็นการพิจารณากายพิจารณา อาการสามสิบสองหรือพิจารณาสัจธรรมความจริงแต่ใช้อันนี้เป็นวิตกวิจารก็เหมือนเป็นฌานหนึ่งอยู่ตลอดเวลาแต่ว่า
วิตกวิจารอยู่นี่เขายังไม่เรียกชั้นหนึ่ง
ค่ะ
ชั้นหนึ่งคือวิตกวิจารดับไปคือจิตรวมจึงจะเรียกว่าชั้นหนึ่ง
ค่ะเพราะฉะนั้นแสดงว่ามันคือเริ่มด้วยสัมมาทิฏฐิที่ถูกต้องไปเรื่อยๆแต่ว่าที่เหลือจิตจะดำเนินไปเองถ้าคนนั้นไม่ได้มีวาสนาทางฌานมาก่อนจะไม่สามารถ เอ่อเข้าฌานหนึ่งฌานสองฌานสามฌานสี่ได้แต่ว่าจะเป็นการปลงปล่อยวางไปแล้วก็กลายเป็นสุขวิปัสสโกไป
ถูกต้องถูกต้อง
ค่ะเพราะฉะนั้นผู้ปฏิบัติที่อยู่ดีๆรู้สึกว่าเราจะต้องมาเราจะต้องเข้าฌานแล้วก็ไปพิจารณาไปพัฒนาทางด้านฌานมาเลยว่าเราจะเข้าฌานนี้แล้วก็ไปปล่อยวางอย่างนั้นอันนี้มันเหมือนเริ่มต้นผิดตั้งแต่จุดเริ่มต้น
คือถ้ามีมีเราเข้าไปเลือกก็ผิดอยู่แล้วแต่มันเป็นอัตตาตัวตนอยู่แล้ว คือกูก็ทำไปเรื่อยๆจะเป็นมันจะเป็นก็เป็นเองมันไม่เป็นก็ไม่มันก็นิพพานไปเลย ไม่เป็นฌานก็นิพพานไปเลย เป็นอุปจารสมาธิแล้ว คือเป็นสมาธิไปจนถึงจนถึงนิพพานไปเลย ระเบิดไปเลย แต่ไม่เป็นฌาน เพราะคุณไม่เคยมีวาสนาในมาแต่ปางก่อนในเรื่องฌานเพราะว่าคุณมุ่งการปล่อยวางมาตั้งแต่หลายภพชาติมุ่งมุ่งเป็นนิพพานที่เป็นสุขวิปัสสโกมาตลอดซึ่งตอนสมัยพุทธกาลมีพระอรหันต์ที่ที่เป็นสุขวิปัสสโกจำนวนมาก
ค่ะแล้วเมื่อผู้ปฏิบัติพิจารณาความจริงอย่างนี้แล้วถ้าใครมีวาสนาในทางฌานแล้วสามารถเข้าฌานได้ในขณะที่จิตที่เข้าฌานเนี่ยการพิจารณาอนิจจังทุกขังอนัตตาที่ไม่ว่าจะการพิจารณาใดๆก็ตามที่มีมาก่อนมันจะหายไปในขณะนั้นแล้วกลายไปเป็นอยู่กับอารมณ์ฌานจิตรวมเป็นอารมณ์ฌานและเห็นแต่อารมณ์ฌานอย่างเดียว
ถูกต้องถูกต้องแต่จะมาพิจารณา มันจะมันจะมาเห็นเฉพาะหมวดเวทนาที่ไปเที่ยงก็เรียกว่า เวทนานุปัสสนาสติปัฏฐานได้ คือเวทอารมณ์ฌานทุกอารมณ์ฌานเป็นเวทนาปิติก็เป็นเวทนาสุขก็เป็นเวทนา อทุกขมสุขก็เป็นอุเบกขาเวทนา แล้วเวทนามันมันจะทรงอยู่อารมณ์เดียวไม่ได้มันก็จะมันสักพักหนึ่งก็จะต้องเปลี่ยนไป
แสดงว่าความแยกกันระหว่างสัมมาสมาธิกับมิจฉาสมาธิของผู้ที่เข้าฌานได้ก็คือว่าผู้ที่เป็นสัมมาสมาธิเริ่มต้นด้วยสัมมาทิฏฐิและปล่อยวางมาตั้งแต่แรกเพราะฉะนั้นเมื่อเข้าฌาน การเห็นเวทนามันจึงเป็นการเห็นความเป็นอนิจจังทุกขัง หรืออนัตตาในเวทนา ไปด้วยในตัวเพราะว่าจิตมีเหมือนปัญญากำกับในเรื่องของอนิจจังทุกขังอนัตตา
ถูกต้องแล้ว
ค่ะ ซึ่งพอแบบนี้เนี่ยผู้ปฏิบัติไม่สามารถจะบอกได้ว่าเราจะต้องเข้าฌานไหนแต่มันคือสภาวะของจิตที่ดำเนินไปเองว่าจะอยู่แค่ฌานสองหรือฌานสามหรือฌานสี่
รู้รู้ที่รู้ที่ว่าเข้าชั้นสองเข้าชั้นสามเข้าชั้นสี่รู้
ค่ะ แต่อันนี้เป็นการดำเนินของจิตไปเองที่ คือบางท่านนะคะหลวงตามาเท่าที่มาคุยคือเขาบอกว่าเขาสามารถที่จะขยับจิตเองจากฌานสองเป็นฌานสามเป็นฌานสี่
ได้ได้ได้เลย
ค่ะ
ไม่ต้องรอเข้าเข้าได้เลยพอชำนาญแล้วนะ
อ๋อแต่ถ้าอันนี้คือผู้นั้นต้องชำนาญและรู้แยกออกได้ด้วยใจว่าอันนี้คือฌานไหน
ชำนาญแล้วก็ได้เลย ใช่ใช่ใช่
ค่ะถึงจะสามารถรู้ได้ว่าอันนี้เข้าฌานนี้ออกได้อย่าง
เขาเรียกว่าเป็นวสีห้า
ค่ะ
เข้าชำนาญเรียกว่าเข้าชำนาญทรงไว้ชำนาญ แล้วเวลาจะละก็ละได้เลย ทรงไว้แล้วก็ละละที่ทรงไว้ก็เข้าได้เลยเข้าต่อได้เลย
ค่ะ
เข้าชำนาญทรงไว้ชำนาญ ใช้ชำนาญพิจารณาชำนาญออกชำนาญมันพิจารณาชำนาญว่าตัวนี้เป็นฌานไหน มันก็เลยเออถ้าจะละที่ทรงปุ๊บก็มันก็เปลี่ยนฐานของฌานเลย
ค่ะ ซึ่งถ้าอยู่ดีๆผู้ที่เข้าฌานได้อย่างเงี้ยค่ะหลวงตามันต้องมันเป็นแค่ครั้งเดียวที่จะเรียงอารมณ์จากหนึ่งสองสามสี่ ไม่จำเป็นหลังจากนั้นไปแสดงว่าผู้นั้นเข้าได้แล้วและไม่จำเป็นต้องมานั่งทำเพื่อที่จะเข้าไปอีก
คือมันมันเข้าไปเลยไงมัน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 เข้าไป มันมันมันเข้าไปแล้วก็มันก็ไปหนึ่งสองสามสี่เป็นไม่ไม่ไปเรียงล็อกล็อกล็อกอย่างที่ที่เคยเป็นมาตั้งแต่ตอนแรกๆเพราะมันชำนาญแล้วมันก็เข้าไปเลยจบไปเลย
ค่ะ
มันคือมันใช้ไปเลยอ่ะเวลาใช้ทีเดียวก็ใช้ไปเลย
อันนี้คือผู้ที่สามารถใช้ประโยชน์จากฌานก็คือรู้ว่าจะใช้ประโยชน์อย่างไรแล้วก็เข้าฌานไหนใช้ประโยชน์อะไร
ใช่ใช่แต่ตอนแรกเนี่ยถ้าจะให้ได้ดีมันต้องเรียงอารมณ์ฌานก่อน แต่พอเรียงอารมณ์เสร็จแล้วว่าไปอยู่ในฌานระดับใดต่อไปมันไม่ต้องมาเรียง มันเข้าไปได้เลย
ค่ะ อันนี้คือในมุมของการใช้ประโยชน์แต่ว่าไม่ใช่มุมของการพิจารณาความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาอย่างที่
ไอ้อนิจจังทุกขังอนัตตามันมันมันเห็นอยู่แล้วเพราะว่ามันตอนมันเข้าไปแล้วมันมันไม่สามารถทรงไว้ได้มันก็รู้อยู่แล้วว่ามันจะทรงคาฌานนั้นไว้พอไปเข้าถึง ไอ้ฌานที่สี่จนถึงอรูปฌานอีกสี่เนี่ยแล้วก็เหมือนตอนที่เขาเข้าใจว่าตัวนั้นมันเป็นนิพพานนิพพานไปหมดเลยถึงอรูปฌานที่สี่ฌานที่แปดอ่ะ แต่มันทรงไม่ได้อยู่ไม่ได้ในนั้นต้องออกมาพอออกมาแล้วก็มีความทุกข์เหมือนเดิมพุทธเจ้าเคยเข้าไปฌานแปดตอนสมัยยังไม่ตรัสรู้ ไปไปแล้วก็อยู่ในฌานแปดไม่ได้ ไปถามอาจารย์อาจารย์บอกว่า ไอ้มันนิพพานเฉพาะในฌานออกจากฌานแล้วก็ไม่นิพพานต้องทุกข์เหมือนเดิม พุทธเจ้าบอกว่านี่มันไม่ใช่ทุกข์มันไม่ใช่การปฏิบัติธรรมที่พ้นทุกข์ถาวรก็เลยออกไปแสวงหาสัจธรรมด้วยตนเอง
เพราะฉะนั้นผู้ที่เข้าฌานได้ยังไงก็ตามความเป็นคุณสมบัติของฌานย่อมตกอยู่ใต้อนิจจังทุกขังอนัตตาเพราะฉะนั้นจะต้องหล่นลงมาฌานระดับฌานจะต้องกลับมาสู่ความเป็นปกติ
ใช่ใช่เริ่มกลับมาฟุ้งซ่านตามเดิม
หลวงตาก็เลยบอกว่าถ้าเข้าได้จริงก็คือให้กลับมาอยู่ที่ฌานสองอย่าปล่อยให้ลงมา
ฟุ้งซ่านเพราะว่ามันต้องใช้อำนาจของฌานสองพิจารณา
ฟุ้งซ่าน
พอพอฟุ้งซ่านแล้วมันพิจารณาไม่ได้แล้ว
ค่ะแล้วพอเป็นฌานสองพิจารณาแสดงว่าในขณะที่พิจารณานั้นยังเป็นฌานอยู่ตลอดเวลา
ยังเป็นฌานสองแต่ไม่ใส่ใจอารมณ์ฌาน ใส่ใจแต่สิ่งที่พิจารณาเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเช่นมาพิจารณาร่างกายเห็นแต่ร่างกายตายเน่าเปื่อยผุพังไม่ใส่ใจอารมณ์ฌานอันนี้สำคัญมากนะจะต้องไม่ใส่ใจอารมณ์ฌานถ้าใส่ใจพิจารณาความตายแล้วใส่ใจอารมณ์ฌานเท่ากับยึดถือทันทีเลย ยึดถืออารมณ์ฌานตอนนี้ไปไม่รอดเลยไม่เท่ากับไม่ได้ปล่อยวาง
ก็คือใช้คุณสมบัติของอารมณ์ฌานที่มีปีติเขาคลอเคลียแล้วไม่ฟุ้งซ่านเพื่อที่จะพิจารณาเห็นความจริงไปได้อย่างต่อเนื่อง
ใช่ใช่ใช่คือมันไม่ได้ไปสนใจใส่ใจอารมณ์ฌานแต่มันพิจารณาความตายเนี่ยพิจารณาได้ทั้งวันทั้งคืนเพราะว่ามันมีอารมณ์ปีติหล่อเลี้ยงตลอดวันตลอดคืนมันจึงไม่ง่วงนอนสามารถอยู่ได้ถึงสามเดือนไม่นอนเลย เพราะว่ามันมีปีติหล่อเลี้ยงตลอดเวลาแต่ท่านน่ะไม่เหล่านั้นน่ะท่านไม่สนใจอารมณ์ฌาน และไม่สนใจจะเข้าฌานเพราะท่านเข้าจนชำนาญแล้วแต่ท่านไม่สนใจอารมณ์ฌานท่านสนใจแต่การพิจารณาความตายที่มันเน่าเปื่อยผุพังเห็นแต่ความจริงความจริงความจริงแต่ฌานมันมาของมันเองมันเป็นของมันเองคือท่านพิจารณาไป พิจารณาสัจธรรมความจริงแต่มันด้วยอำนาจปีติมันหล่อเลี้ยงอ่ะมันเลยไม่ง่วงนอนมันไม่ท่านเลยที่ฐานจิตอยู่ไม่ไม่หลับไม่นอนได้ทั้งวันทั้งคืนสามเดือน แต่ละท่านเช่นหลวงปู่เจี๊ยะจุนโตหลวงปู่จันทาตาวโรแล้วเรามีพ่อแม่ครูอาจารย์อื่นอีกท่านก็ อธิษฐานจิตไม่นอนสามเดือนเหตุที่ท่านไม่นอนได้เพราะท่านมีอารมณ์ฌานเลี้ยงแต่ท่านไม่ได้ไปยึดถืออารมณ์ฌานแต่ท่านอาศัย อารมณ์ฌาน มาพิจารณาความตายแล้วก็นิพพานไปคล้ายๆอย่างเงี้ย ที่เนี่ยเป็นอารมณ์ฌาน พวกท่านก็มาใช้มาอาศัยที่เนี่ยเรียนธรรม จนกระทั่งนิพพานไปอย่างเงี้ยนะพวกท่านไม่ได้มาที่นี่เพื่อจะติดยึดติดที่นี่แต่ท่านมาอาศัยที่นี่เรียนธรรมแล้วก็นิพพานไป อย่างเนี้ย ดังนั้นเวลาที่ท่านพิจารณาเนี่ยท่านก็รู้เป็นปิติหล่อเลี้ยงตลอดเวลาท่านก็รู้ว่า <coughs> ท่านอยู่ได้กับเพราะปิตินี่นะ แต่ท่านไม่ยึดอารมณ์ปิติ เหมือนท่านมาอาศัยวัดเนี่ย พุทธธรรมสถานปัญจคีรีพิจารณาธรรมแต่ท่านไม่ไม่ยึดติดไม่ไม่ได้สนใจไม่ยึดติดที่จะยึดติดไอ้ ไอ้ โอ้โหที่นี่นะโอ้โหมันเงียบสงบสงัดมันไม่อยากออกไปไหนเลยอยากอยู่ที่นี่ตลอดนะไม่คือมันไม่ได้นั่นเลยก็คือมาเพื่อจะพิจารณาธรรมแล้วก็บรรลุนิพพานไปแต่ไม่ได้มันมาอาศัยเพื่อจะนิพพานแต่ไม่ได้ ไม่ได้มายึดติดวัดนี้ เหมือนกันอารมณ์ฌานมีอยู่แต่ไม่ยึดติดอารมณ์ฌานแต่อาศัยพิจารณาอย่างเดียว
ค่ะแต่ถ้าผู้ที่เป็นสุขวิปัสสโกที่เป็นอยู่กับวิตกวิจารและพิจารณาธรรมไปตลอดแต่ว่าไม่ได้เป็นปิติในฌานแสดงว่าการพิจารณาได้อย่างต่อเนื่องอย่างนั้นก็เป็นปิติแต่เป็นปิติในโพชฌงค์
ถูกต้องถูกต้องอันนี้เก่งมากเนี่ยยังนึกว่าจะไม่เข้าใจตรงนี้ ปิติในโพชฌงค์เป็นสติสัมโพชฌงค์ธรรมวิริยะสัมโพชฌงค์วิริยะสัมโพชฌงค์ปีติสัมโพชฌงค์นี่ไงที่พิจารณาได้ตอนที่ยังไม่เป็นฌานเนี่ยมันอยู่ได้ทั้งวันทั้งคืนสามเดือนไม่นอนก็เพราะว่ามันมีปิติที่เป็นธรรมวิจัย และมีสติสติที่เป็นธรรมวิจัยสติสติปัฏฐานสี่ในกายในกายเวทนาเวทนาจิตในจิตธรรมในธรรมสติสัมโพชฌงค์ก็คือสติในสติปัฏฐานสี่นั่นแหละ กายในกายเวทนาเวทนาจิตในจิตธรรมในธรรมนั่นแหละก็คือเอากายเวทนาจิตธรรมมามาวิจัย วิจัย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 ธรรมวิจยะก็คือธรรมวิจัยอ่ะ วิจัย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 แล้วก็ด้วยความเพียรต่อเนื่องไม่ขาดสายมันก็เป็นปิติหล่อเลี้ยงตลอดเวลามันปิติเป็นดอกเหมือนกับดอกบัวดอกที่สี่ มันก็เลยเป็นปัสสัทธิคือกายวาจาเนี่ยมันก็สงบไม่ฟุ้งซ่านตลอดเวลาที่มันปิติหล่อเลี้ยงแล้วสงบเพราะอำนาจอำนาจของไอ้ไอ้ ปิติเนี่ยมันก็ทำให้สงบระงับมันสามารถที่จะพิจารณาได้ต่อเนื่องเพราะว่ามันไม่ฟุ้งซ่านอีกแล้วด้วยอำนาจของปิติเนี่ย
ก็เลยตรงนี้ก็เลยเป็นความแตกต่างระหว่างสายเอ่อเข้าเจโตวิมุตติกับปัญญาวิมุตติแต่ว่าปิติเหมือนกันแต่ว่าปิติมาจากคนละสาย ค่ะ
ใช่ใช่ใช่
แต่ว่าพิจารณาเห็นความจริงไปเรื่อยๆแล้วก็ปลงปล่อยวางไปเหมือนกัน
ใช่
ค่ะ
แล้วเราจะเห็นได้ชัดว่า ปีติดอกบัว ปีติโพชฌงค์อ่ะปีติมัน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 กับดอกบัวเจ็ดดอกเปรียบเหมือนเป็นรูปธรรมนะดอกบัวเจ็ดดอกปีติมันอยู่ดอกที่สี่ สติสัมโพชฌงค์ธรรมวิริยะสัมโพชฌงค์ วิริยะสัมโพชฌงค์ปีติสัมโพชฌงค์ดอกที่สี่นะปัสสัทธิสัมโพชฌงค์แต่นู่นสมาธิไปอยู่ดอกที่ห้านู่น ไอ้ดอกที่หกนู่นไง ส่วนดอกที่เจ็ดอุเบกขาสัมโพชฌงค์เพราะฉะนั้นสมาธิมาที่หลังของปิติอีก แต่ทั้งที่ในเมื่อกี้เราเราเราเสิร์ชดูอะสมาธิในสัมมาสมาธิในมรรคแปดอะ เป็นฌานนะ เนี่ยแล้วฌานนั้นมีปีติ แต่ปรากฏว่านู่นเนี่ยปีติไอ้สมาธิอ่ะที่เป็นฌานเนี่ยไปอยู่ในนู่นเนี่ยไปอยู่ในดอกที่หกจนสุดท้ายแล้ว แต่นี่ยังเป็นดอกที่สี่เป็นปีติแล้ว ปีติสัมโพชฌงค์แล้วก็ปัสสัทธิสัมโพชฌงค์แล้วก็ถึงสมาธิสัมโพชฌงค์แล้วก็เป็นอุเบกขาสัมโพชฌงค์คืออุเบกขาไม่ใช่ว่ารู้แล้วนิ่งเฉยนะรู้แล้วไม่ติดไม่ยึดนะสักอย่างเดียวนั้นน่ะคือนิพพานอุเบกขาสัมโพชฌงค์นี่คือนิพพาน
ค่ะเพราะฉะนั้นจริงๆเนี่ยมันมันมันเป็นอยู่ในการปฏิบัติอยู่แล้วตลอดเวลาสิ่งที่หลวงตาสอนเราเนี่ยมันคือมันคือรวบทุกอย่างมาอยู่ในขณะจิตเดียวอย่างต่อเนื่องไปเรื่อยๆแต่ว่าเส้นทางเดินของจิตแล้วแต่ใครจะเดินมาในแถวไหนในอดีต แล้วก็ส่งผลมาให้เข้าฌานหรือว่าพิจารณาต่อเนื่องไปจนปลงปล่อยวางอันนี้เป็นทางเดินของจิตแต่ว่าทุกอย่างต้องมาจากสัมมาทิฏฐิที่ถูกต้องก่อนอย่างเดียวกันแล้วก็ต่อเนื่องอย่างนี้ไปเรื่อยๆ ค่ะ
ต้องแล้ว